พลตรีเรืองศักดิ์ อัคคิมากูล ผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ 14 พร้อมจิตอาสาพระราชทาน มณฑลทหารบกที่ 14 ลงพื้นที่แจกจ่ายหน้ากากอนามัย แนะนำวิธีใช้เพื่อการหายใจ ป้องกันการไอหรือจามและอาจได้รับเชื้อไวรัสโควิด -19 แพร่ระบาดอยู่ในอากาศตามแหล่งชุมชน ศูนย์การค้า และย่านตลาดนัดต่างๆ ในช่วงเวลาที่มีผู้คนออกมาท่องเที่ยวจับจ่ายซื้อสินค้า และประชาสัมพันธ์แนะนำการเตรียมความพร้อม ก่อนเข้ารับการฉีดวัคซีน และปฏิบัติตัวในสถานการณ์การแพร่ระบาด ให้กับประชาชนในพื้นที่ตลาดสัตหีบ อำเภอสัตหีบ จังหวัดชลบุรี
เราสะดวกรับวัคซีนด้วยนะฮะจากนั้น นะครับตอนที่เรายังมีครรภ์อยู่ นะครับ นะฮะ ส่วนในข้อที่3เมื่อเราเข้าไปในพื้นที่ใหญ่ข้อที่1นะครับใครยังไม่ได้ลงทะเบียน เราสามารถลงทะเบียนในแอปพลิเคชันที่ชื่อว่าหมอพร้อมได้เลยนะครับสามารถดาวน์โหลดมาและให้เรานอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอนะครับนอนหลับพักผ่อนให้เพียงพออย่างน้อย